สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาทำปลานิลทอดราดพริกนะคะ เยิ้มๆ น่ากิน รสชาติเข้มข้นค่ะ ปลานิลสดๆ ทอดให้เหลืองเลยนะคะ พริกกระเทียม โขลกค่ะ โขลกหยาบๆนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยค่ะ ติดไฟนะคะ พริกที่เราโขลกเอาลงไปผัดให้หอมค่ะ ผัดแค่พอหอมนะคะ ไม่ให้เหลืองค่ะ หอมดีแล้วใส่นี่เลยค่ะ น้ำจิ้มไก่นะคะ วันนี้ใช้ทางลัดค่ะ ไม่ต้องทำซอสเอง ใส่ลงไป แล้วผัดนะคะ ผัดจนเขาเหลืองหอมเลยค่ะ นี่ หอมดีแล้วใส่ใบขึ้นช่ายค่ะ ที่จริงใส่ผักชีแต่วันนี้ไม่มีใช้ใบขึ้นช่ายแทน แล้วรีบผัดนะคะ ระวังไหม้ค่ะ ตักราดปลาเลยค่ะ นี่ราดลงไปเลย กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบฝากกดติดตามและกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหมูในอวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ